สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ กรีดยางเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เตรียมที่จะอาบน้ำนอนแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็พอดีนะคะ เสร็จพอดีเลยนะคะ เพื่อนเขายังไม่เสร็จนะคะนู่น เพื่อนมากรีดด้วยนะคะ วันนี้กรีดสวนใครสวนมันนะคะ เราก็มีเพื่อนนะคะ เพื่อนอยู่ที่นู่นแหละ เขาก็กรีดยังไม่เสร็จเรากรีดเสร็จก่อนนะคะ เราก็เลยมาอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะนอนนะคะ ที่นอนเรานะคะ ไม่เห็นเลยเนาะที่นอนเรานะคะ มืดตึ๊ดตื้อเลยนะคะ โอ้ยเนาะมืดมืดเลยนะคะ ก็จะเห็นแต่แสงไฟด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปกรีดยางนะคะ ตรงนี้ก็คือโอ่งอาบน้ำนะคะ นี่ค่ะ เราจะเอาโอ่งนี้มาไว้เก็บน้ำฝนนะคะ เพื่อจะใช้ทำการใช้ทำการอาบนะคะ พอเรากรีดยางเสร็จแล้วเราก็จะอาบน้ำตรงนี้นะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็จะหยอดน้ำกรดนะคะ ดูบรรยากาศเหมือนฝนจะไม่ตกนะคะ วันนี้นะคะ คงไม่ตกหรอกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดับไฟดูก่อน ดับแบตเตอรี่ปิดแบตเตอรี่ดูก่อนว่าฝนน่าจะตกหรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่สว่างนะคะ ก็มีโอกาสลุ้นนะคะ ลุ้นว่าจะตกหรือไม่ตก โอ้ยถ้าตกนะคะ ก็เราก็กรีดฟรีแหละ แล้วก็กรีดยางฟรีถ้าฝนตก ฝนก็ไปหมดอีกเช่นเดิม แล้วก็เหนื่อยเปล่าแต่ไม่เป็นไร ถ้ามันจะเป็นของเรามันก็เป็นเนาะ ทำไงได้ เราก็เสี่ยงนะคะ เสี่ยงช่วงฝนนี่แหละ หมดฝนนี่ก็สบาย กรีดแล้วก็นอน เอ๊ะ เห็นเดือนเห็นดาวหรือเปล่า อ๋อ ก็มีดาวอยู่เล็กน้อยนะคะ ก็น่าจะไม่ตกหรอกค่ะ เหมือนอากาศจะเย็นๆแล้ว นี่ค่ะ เราไม่มีห้องน้ำนะคะ อยู่บนเถียงนี้ไม่มีห้องน้ำนะคะ ถ้าเราจะเข้าห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำเราก็คงใช้เสียมขุดแล้วค่ะ <laughs> ใช้เสียมขุดนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำเรานะคะ อ่า ตัวนี้ก็คือน้ำอาบเรานะคะ นี่ค่ะ ยาก็จะเตรียมอาบน้ำก่อนนะคะ เตรียมอาบน้ำนอนก่อน กรีดยางเสร็จแล้ว ข้าวก็นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปหาดังไฟทางนู้นก่อน สุมไฟก่อนนะคะ สุมไฟไล่ยุง ไม่อะไรหรอก สวนใกล้กันเขาก็มากรีดนะคะวันนี้ มากรีดกันสามสวน นู้นสวนยางเขา เขายังกรีดไม่เสร็จเลยเราเสร็จก่อน ยางเราก็ไม่เยอะนะคะเราก็เสร็จเร็วนะคะ โอ้ยมีต้มน้ำร้อนด้วยนะ นี่ ต้มน้ำร้อนกินด้วยนะคะน้ำร้อนสมุนไพร เราหาแถวเขาเราแถวภูเขาเรานี่แหละ นะคะนี่ก็หน่อไม้ต้มนะคะ เสบียงอาหารเรานะคะเพียบเลยนะคะ เจ้าแวะก็มานอนเป็นยามนะคะสนิมกลับไปแล้วเหรอ ไหนไม่เห็นสนิมเลย อ๋อสนิมกลับไปแล้วมั้งนี่ เนาะไม่เห็นสนิมเลย โอ้เหลือแต่เจ้าแหว สนิมกลับไปแล้วนะคะ โอ้ย เดี๋ยวกินน้ำร้อนก่อนอาบน้ำ นะคะ กินน้ำร้อนก่อนอาบน้ำ ต้มน้ำร้อนสมุนไพรนะคะไว้กิน นี่ เดี๋ยวจะดังไฟเข้าก่อน ไฟแล้วก็หมดแล้ว ถ้าฤดูหนาวต้องหาฟืนมา ด้นใหญ่ๆแล้ว สุมสามกองไฟเลยนะคะฤดูหนาวนะคะ นี่มาดูน้ำร้อนเราโอ้โหเข้มข้นมากเลย นี่เข้มข้นจังเลยนะคะ โอ้ น่ากินไหมนี่ น้ำร้อนสมุนไพร หลายอย่างนะคะไม่รู้สมุนไพรอะไรบ้าง เอาแถวเขาเรานี่แหละเอาแถวภูเขาเรานี่แหละ ไปหามาพอได้ต้มนะคะก็เราไม่ได้เอาเยอะหรอก เราก็เอาแค่พอต้มกิน ช่วงกรีดยางนี่แหละพอเหนื่อยแล้วก็ กินสมุนไพรกันนะคะ กินน้ำร้อนนะคะ ตอนนี้กำลังร้อนๆอยู่เลย เดี๋ยวใช้แบตส่องก่อน ฝนอย่าตกนะฝนนะ โอ้ยถ้าฝนตกเราไม่ได้น้ำยางนะนี่ ก่อนจะอาบน้ำนะคะ แล้วก็กินสมุนไพรก่อนนะคะ ไม่ให้หนาว นะคะเพราะว่าน้ำที่ตุ่มนะคะ น้ำที่โอ่งนี้นะคะ มันเย็นมากเลยนะคะ เย็นมากจริงๆก็ต้องได้ กินสมุนไพร ให้มันไม่หนาวนะคะแล้วจะ ได้อาบน้ำ โอ้ รสชาติของสมุนไพรก็ ออกจะขมนิดหนึ่งนะคะ ก็ออกจะขมๆนะคะ กินยากค่ะแต่ก็ต้องกิน ถ้ามีโอวัลตินใส่ ก็คงจะกลมกล่อมกว่านี้นะคะ กินน้ำสมุนไพรแล้วก็จะไปอาบน้ำนะคะ ต้องกินน้ำสมุนไพรให้ตัวเราเหงื่อออกก่อน ให้ร่างกายอบอุ่นก่อน แล้วก็ไปอาบน้ำ เพราะว่าน้ำที่ตุ่มมันเย็นมากเลย เจ้าแว้ก็สบายไปเลย มานอนอยู่ที่นี่ โอ้โห หลังเจ้าแว้เป็นอะไรนี่ โอ้ย เจ้าแว้ไปโดนเขากัดแล้ว ต้องได้หายาใส่ให้แล้วเจ้าแว้เอ้ย นึกแล้วทำไมถึงไม่ไป ก็เพราะบาดเจ็บนี่เอง นู่น ช้ำหมดเลย อ้าว แก่แล้วไม่อยู่สมแก่ ไปหาติดสาว เขาหนุ่มกว่าเขาก็กัดสิ อืม นี่ค่ะ <coughs> ก็มีรสขมอยู่ กินยากแต่ก็กินให้มันแข็งแรงนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ พอกินน้ำอุ่นแล้วนะคะ ก็จะเตรียมตัวไปอาบน้ำก่อนละค่ะ กินน้ำสมุนไพรแล้วก็จะเตรียมตัวไปอาบน้ำนะคะ นะคะ นี่ที่อาบน้ำนะคะ ตุ่มน้ำนี่เห็นไหมคะ เต็มเลยนะนี่ นี่น้ำนะ หนาวเย็นนะคะ เย็นมากเลยน้ำนี่ โอ้โห จะอาบได้ไหม ปกติก็ถ้าฤดูหนาวนี่ต้องได้ต้มอาบนะ แต่นี่ก็คงอาบได้อยู่หรอกค่ะ นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ